อ้าวสำหรับดีโอคันนี้เด้อดีโอคันเนี้ย อ้าวเราได้ทำการถอดเอาแหวนออกมาเช็คแล้วนะอ้าวมาเบิ่งกันปากแหวนมาเบิ่งกันปากแหวน ปากแหวนห่างอ่าสองสามมิลสามมิลนั่นแหละ และทีนี้สังเกตไหมว่าแหวนกับกระบอกสูบมันไม่สนิทกัน นี่แหละเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้ อ่ารถมันไม่มีกำลังอัดมันสตาร์ทไม่ติดนี่แหละนะ โอ้ย ปัญหาเกิดนะ ทีนี้จะทำยังไงล่ะ จะไปคว้านก็ขี้เกียจเนาะ เราก็เลยมีแหวนอยู่ชุดหนึ่งเนี่ย ของ ดีโอเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นไซส์เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวมันใหญ่กว่ากันเดี๋ยวเราตัดแต่งปากแหวนใส่ก็แล้วกัน ตัดแต่งปากแหวนใส่เอาให้มันสตาร์ทติดก่อน เรื่องคว้านค่อยว่ากันทีหลัง อ่า ตรงนี้นะ ก็เอาให้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะ อ่า ปัญหาก็คือดูเหมือนว่ารถมันมีกำลังอัดแต่ถอดแหวนออกมาแล้วอ่ะมันไม่มี มันไม่มีกำลังอัด แต่ที่มันหนักมันหนักเพราะชุดสายพานหรือเปล่านะ รถมันจอดนานนะ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน